Matichon Podcast.
Matichon Podcast การสิ้นสุดของบริษัท British East India จากรัฐในคราบบริษัทสู่จักรวรรดิอังกฤษ โดยโกวิท วงศ์สุรวัฒน์ ในโลกสมัยใหม่ เรามักคุ้นเคยกับคำว่าบริษัทข้ามชาติ หรือ Multinational Corporation ที่ใหญ่กว่าประเทศ บางครั้งงบประมาณของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple Google ExxonMobil หรือ Microsoft มีขนาดมากกว่างบประมาณแผ่นดินของหลายประเทศในแอฟริกา หรือเอเชียเสียอีก แต่กระนั้นบริษัทเหล่านี้ก็ยังต้องอิงอำนาจรัฐในการแต่งตั้งกองทัพของตัวเอง หรือประกาศสงครามกับเพื่อนบ้าน แต่ในศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า โลกเคยมีบริษัทที่ไม่ใช่เพียงแค่บริษัท หากแต่เป็นรัฐในคราบบริษัท มีทั้งกองทัพ ข้าราชการ ระบบศาล และสิทธิ์ในการเก็บภาษี มันก็คือบริษัท British East India หรือ British East India Company ที่ปกครองอินเดียอย่างแท้จริง ยาวนานกว่าศตวรรษครึ่ง ก่อนจะถูกยุบลงในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นับเป็นปีที่ เจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังการกบฏใหญ่ของชาวอินเดีย เรื่องราวการสิ้นสุดของบริษัทนี้ไม่ได้เป็นเพียงเกร็ดเล็กๆในประวัติศาสตร์ หากแต่เป็นบทเรียนมหึมาของการที่ทุนกับอำนาจรัฐหลอมรวมกันจนไม่เหลือเส้นแบ่ง และเมื่อลุกลามไปถึงจุดสูงสุดก็แตกสลายลงด้วยเสียงปืนและการก่อกบฏ บริษัท British East India เกิดขึ้นในพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตรงกับรัชสมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชยังทรงครองราชย์อยู่ ภายใต้พระราชานุญาตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นคือการค้ากับตะวันออก โดยเฉพาะเครื่องเทศ สิ่งทอ และสินค้าฟุ่มเฟือยจากอินเดียและหมู่เกาะอินเดียตะวันออก หรืออินโดนีเซียในปัจจุบัน แต่ความจริงทางประวัติศาสตร์คือ บริษัทไม่ได้เพียงซื้อขายเท่านั้น มันได้เรียนรู้บทเรียนอย่างรวดเร็วว่ากำไรที่แท้จริงไม่ได้มาจากการค้าขายอย่างเสรี แต่มาจากการครอบครองและบังคับให้คู่ค้าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากขายให้ตนเอง เมื่อจักรวรรดิโมกุลแห่งอินเดียเริ่มเสื่อมอำนาจลง ในศตวรรษที่ สิบแปด บริษัทก็ฉวยโอกาสเข้ามาแทนที่ ใช้ทั้งการทูต การติดสินบนเจ้าผู้ครองนคร และท้ายที่สุดก็คือกำลังทหาร ในพ.ศ. สองพันสามร้อย สงครามพาเซ ถือเป็นจุดหักเห เมื่อบริษัทเอาชนะกองทัพของนาวาบ แห่งเบงกอล และได้สิทธิ์ในการเก็บภาษี นับแต่นั้นบริษัทก็ไม่ใช่เพียงบริษัท หากแต่เป็นผู้ปกครองอินเดียโดยพฤตินัย ความมั่งคั่งของบริษัทมหาศาลถึงขนาดที่นักการเมืองอังกฤษในสมัยนั้นพูดกันว่า East India Company is the State เพราะภาษีจากเบงกอลและการค้าอินเดียทำให้ขุนนางในลอนดอนร่ำรวยยิ่งกว่าพระเจ้าแผ่นดินเสียอีก แต่ในเวลาเดียวกันภาพลักษณ์ของบริษัทก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ เพราะความโลภและการกดขี่ การเก็บภาษีอย่างโหดเหี้ยม ผนวกกับการผูกขาดการค้านำไปสู่ทุพพิกภัยครั้งใหญ่ในเบงกอล พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสาม ประชาชนตายไปหลายล้านในขณะที่บริษัทไม่ได้ยื่นมือช่วยเหลือเลย ยิ่งไปกว่านั้นการคอร์รัปชันของข้าราชการบริษัท ซึ่งเรียกกันว่าเนบ๊อบส์หรือพวกข้าหลวงที่ร่ำรวยผิดปกติ ก็กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวในลอนดอน นักการเมืองอังกฤษต้องตั้งคณะกรรมาธิการสอบสวน ตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากรัฐบาลอังกฤษเริ่มรู้แล้วว่า หากปล่อยบริษัทปกครองต่อไป อาจบ่อนทำลายทั้งจักรวรรดิ การสิ้นสุดของบริษัทจริงๆ เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย กับเหตุการณ์ที่เรียกว่าการกบฏซีปอย ซีปอยมูตินี หรือ Indian Rebellion คือทหารอินเดียที่รับใช้บริษัทจำนวนมากลุกฮือขึ้นต่อต้าน เหตุผลดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะเกิดข่าวลือว่ากระสุนใหม่ของบริษัทหล่อลื่นด้วยไขมันวัวและหมู ทำให้ทั้งฮินดูและมุสลิมไม่พอใจ เพราะเป็นการลบหลู่ศาสนา แต่ความจริงลึกๆกว่านั้นคือ ความไม่พอใจสะสมจากการปกครองที่โหดร้าย และไม่เคารพวัฒนธรรมท้องถิ่น การกบฏลุกลามไปหลายแคว้น มีทั้งทหาร ขุนนาง และประชาชนเข้าร่วม แม้สุดท้ายบริษัทและกองทัพอังกฤษจะปราบปรามลงได้ แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าบริษัทไม่อาจควบคุมอินเดียได้อีกต่อไป หลังการกบฏ รัฐบาลอังกฤษไม่รอช้า ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ได้ออกกฎหมายโอนอำนาจการปกครองอินเดีย จากบริษัทไปสู่รัฐบาลโดยตรง คือ Government of India Act eighteen fifty-eight โดยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ทรงประกาศเป็นจักรพรรดินีแห่งอินเดีย และนับแต่นั้นอินเดียก็กลายเป็นบริติชราช หรืออาณานิคมที่อยู่ภายใต้การปกครองตรงของสถาบันกษัตริย์อังกฤษ ส่วนบริษัท British East India ก็ถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ ทำหน้าที่เพียงเคลียร์บัญชีและทรัพย์สิน กระทั่งถูกยุบอย่างสมบูรณ์ในพ.ศ. สองพันสี่ร้ สิบเจ็ด สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการสิ้นสุดของบริษัท British East India เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความสัมพันธ์ระหว่างทุนกับรัฐ คือตอนแรกทุนหรือบริษัทใช้รัฐหรืออังกฤษเป็นเพียงผู้คุ้มกันในเชิงกฎหมายและการทูต แต่เมื่อบริษัทเติบโตจนใหญ่เกินไปกลับกลายเป็นภัยต่อรัฐเสียเอง รัฐจึงต้องกลับมายึดคืนอำนาจ นี่คือบทเรียนคลาสสิกว่าอำนาจอธิปไตยไม่อาจปล่อยให้ทุนผูกขาดได้ เพราะเมื่อบริษัทสามารถมีทั้งกองทัพและสิทธิ์ในการเก็บภาษี มันก็ไม่ต่างอะไรจากรัฐคู่ขนาน ซึ่งท้ายที่สุดต้องแตกหักกับรัฐตัวจริง แม้วันนี้เราไม่มีบริษัทที่มีสิทธิ์เก็บภาษีหรือประกาศสงครามได้อีกแล้ว แต่หากมองย้อนกลับมา เราก็จะพบว่าบริษัทข้ามชาติสมัยใหม่ อย่าง Amazon Google หรือ Facebook ก็มีอำนาจไม่แพ้กัน เพียงแต่ในรูปแบบข้อมูล และเทคโนโลยีแทนที่จะเป็นกองทัพและภาษี การที่รัฐบาลหลายประเทศพยายามออกกฎหมายควบคุมบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ จึงไม่ต่างอะไรกับการที่รัฐสภาอังกฤษออกกฎหมายยึดอำนาจจากบริษัท British East India เมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า เรื่องการยุบบริษัท British East India ไม่ได้เป็นเพียงบทเรียนประวัติศาสตร์ของอินเดียและอังกฤษเท่านั้น หากแต่เป็นบทเรียนของโลกสมัยใหม่ทั้งหมด ว่าการปล่อยให้ทุนข้ามชาติมีอำนาจล้นเกิน จนอาจกลายเป็นรัฐคู่ขนาน ย่อมเสี่ยงต่อความมั่นคงของรัฐและสังคม จักรวรรดิอังกฤษสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้ก็เพราะบริษัท แต่เมื่อบริษัทกลายเป็นยักษ์ที่ควบคุมไม่ได้ รัฐก็ต้องจัดการอย่างเด็ดขาด และผลที่ตามมาก็คือการก่อร่างสร้าง British Raj ที่ปกครองอินเดียจนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในที่สุดบริษัท British East India ที่เคยปกครองอาณาจักรใหญ่โตที่สุดในโลก ก็หายไปเหลือเพียงแต่ชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ และเป็นคำเตือนว่าไม่มีบริษัทไหนใหญ่เกินกว่ารัฐ หากรัฐตัดสินใจยึดอำนาจคืน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ